สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนหลังจากที่ไม่ได้มาอัปวิดีโอนานมากนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา อัปเดตสวนนะครับ มาดูว่าสภาพสวนหลังจากที่ผ่านภาวะโลกเดือดมานะครับ สวนเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวสวนก็คือเป็นมุมเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเดินชม ต้นไม้ที่ผมปลูกไว้นะครับ เมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมาที่ทยอยปลูกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เราได้กินผลผลิตก็เยอะแล้วนะครับ เน้นกล้วยกล้วยกินกับทุกสายพันธุ์ที่เราปลูกไว้เกือบเป็น100สายพันธุ์เลยนะครับ แล้วก็มีน้อยหน่าก็ประมาณ10กว่าสายพันธุ์ก็ได้กินเกือบทั้งหมดแล้วนะครับ มีเนาะยังมีบางสายพันธุ์นะครับ แต่ว่าปลูกไม่ติดผลเลยนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ได้กินหมดแล้ว แล้วก็จะมีฝรั่งประมาณอีกประมาณ20กว่าสายพันธุ์นะครับแล้วก็ได้กินลูกเยอะพอสมควรแล้วนะครับ คิดว่าเกือบได้กินเกือบทุกสายพันธุ์แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็เสียบข้างขยายพันธุ์ ฝรั่งไว้เยอะมากนะครับ เพราะว่ามันกินแล้วมันอร่อยครับ แล้วก็รสชาติก็ใช้ได้เลยนะครับ ณ สวนนี้นะครับผมปลูกแบบอินทรีย์ 100% นะครับ พวกเราไม่ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เราใส่ปุ๋ยหมักขี้วัวเป็นหลักเลยนะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชมนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินชม ตอนนี้จะรกหน่อยนะครับ เพราะเรายังไม่มีเวลามาแต่งนะครับ เดี๋ยวว่าอีกสักประมาณสักเดือน1เดือนนะครับ เราจะมาแต่งให้น้องแบบ เป็นรูปทรงสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินชมนะครับผม ก็เรามาดูเริ่มต้นเลยนะครับ อันนี้คือแต่ก่อนเราที่ผมเคยปลูกให้เพื่อนๆดูจะเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับ ทุกวันนี้เนาะก็โตขึ้นเป็นแถวสวยงามแล้วนะครับผมเพื่อนเห็นไหมครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นน้อยหน่ากับ ฝรั่งนะครับ เราปลูกสลับกันไปนะครับ เนี่ยครับผม ตอนนี้ก็คือน้อยหน่าก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเกือบทุกต้นแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังห่อนะครับ อันนี้คือผมถือถุงมานะครับ ประมาณ100กว่าใบนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะห่อให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ หาปุ๋ยคอกมาใส่เล็กน้อยๆนะครับ เพื่อให้น้องแบบลูกสมบูรณ์นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยธรรมชาติถ้าไม่ใส่ปุ๋ยคอกเลยก็ ลูกน้องก็ไม่ค่อยโตนะครับผม เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวชมนะครับ ดูความเขียวนะครับ ฮ่าหลังจากที่ ผ่านหน้าแล้งมาได้นะครับผมนี่ครับ อันนี้ต้นที่ห่อเริ่มห่อแล้วนะครับ อันนี้คือต้นที่เตี้ยนะครับ เห็นไหมมีลูกหนึ่งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาห่อนะครับ เดี๋ยวผมจะห่อให้เสร็จภายในวันนี้เลยนะครับห่อแบบวิ่งเลยนะฮะ อันนี้คือต้นน้อยหน่าที่เราปลูกณตอนนี้นะครับ ก็มีประมาณ4แถวนะครับ รวมแล้วก็ประมาณ50ต้นนะครับ จากลูกที่ผมห่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ผมห่อแล้วประมาณ ผมซื้อถุงพลาสติกมาประมาณ600ใบนะครับ ตอนนี้คือเหลืออยู่100นึงก็แสดงว่าผมห่อไปประมาณ500ลูกเลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับปีนี้ เดี๋ยวปีนี้เราจะส่งไปให้น้องๆที่ กรุงเทพได้ทานกันนะครับ มีเยอะมากๆเลย มีเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะครับปีนี้ น้อยหน่าเยอะจริงๆครับ แต่หวังว่ามันจะลูกโตนะครับ เพราะว่าบางต้นผมเอาไว้เกือบเป็น10ลูกเลยนะครับ แต่บางต้นก็ไว้ 3-4 ลูกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้นฝรั่งที่เราเสียบยอดไว้ปีที่แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆตอนนี้เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาแต่งให้มัน แต่งให้แดดส่องถึงนะครับแล้วก็เราจะมาห่อผลด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่อันนี้ที่ผมเสียบเมื่อปีที่แล้วนะครับเราปลูกต้นตอขี้นกเอาไว้นะครับแล้วก็มาเสียบทิ้งไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับตอนนี้สภาพน้องนะครับมีลูกได้ห่อได้แล้วฮะ อันนี้ก็เป็น น้อยหน่าทุเรียนที่ปลูกไว้ปีที่แล้วที่ถ่ายรูปบ่อยๆนะครับผมนี่ปีเราได้กินแล้วนะครับแล้วก็เราขยายผมมาตอนไว้ประมาณ 4-5 กิ่งนะครับจะขยายออกนะฮะ นี่นะฮะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ไอ้น้อยหน่าเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นพันธุ์เนื้อขาวนะฮะปีที่แล้วเราได้กินลูกต้นที่ต้นแม่นะครับเยอะมากๆนะครับรสชาติใช้ได้ปีนี้เราก็เลยขยายออกไว้เยอะเลยครับผมนี่ อันนี้ ยังเป็นขี้นกอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ ผมตอนออกเดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกที่อื่นเอาไปปลูกอีกแปลงหนึ่งนะฮะ นี่นะครับอันนี้ก็เพิ่งตอนออกนะครับแต่ยังไม่ได้เสียบยอดนะครับเพื่อนๆเป็นตอขี้นกอยู่นะฮะ ผมเอาไว้อยู่3ต้นนะครับเพื่อนๆ1 2 3 3ต้นนี้จะเป็นต้นขี้นกนะครับที่เราเก็บไว้เป็นเอาไว้ ตอนกิ่งเพื่อเอาไปปลูกขยายที่แปลงอื่นนะครับที่เหลือคือเป็นต้นฝรั่งสายพันธุ์อื่นไปหมดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ส่วนอันนี้คือให้เพื่อนชมความเขียวของต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยนี่คือเราเอาไว้ กอละ1ต้นพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแสงลงมาไม่ถึงต้นน้อยหน่ากับฝรั่งนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งกล้วยปีนี้นะครับบอกเลยว่ายิ่งใหญ่นะครับวัว ได้กินอย่างเยอะจริงๆนะครับเพราะว่ากล้วยเราปลูกเยอะนะครับ เกือบ100สายพันธุ์นะครับมันกินไม่ทันนะครับแล้วก็แบ่งให้น้องวัวเป็นหลักนะครับนี่อันนี้คือที่แปลงที่ปลูกปีที่แล้วนะครับตอนนี้คือสภาพน้องๆนะครับเพื่อนๆรกมากเลยนะครับเดี๋ยวไม่มีเวลามาแต่งเดี๋ยวจะมาสางใบแล้วก็เอาต้นเล็กๆออกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาหน่อเล็กๆน้องๆตัดออกก่อนนะครับให้ต้นออกเครือเรียบร้อยแล้วค่อยจะปล่อยขึ้นใหม่นะครับ อันนี้คือปลูกอินทรีย์ 100% นะครับเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะฮะ เดี๋ยวเดินชมอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มุมนี้จะรกหน่อยนะครับมุมนี้ก็จะเป็น น้อยหน่าเหมือนกันน้อยหน่าอีกแถวหนึ่งนะครับแต่ว่าเราปลูกยาวไปเลยนะครับผมนี่เยอะมากครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนาข้าวเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยว นาข้าวก่อนผมจะไปห่อน้อยหน่าให้เสร็จนะครับเรามีเวลาจำกัดเดี๋ยวเราจะห่อให้รีบๆเลยฮะ อันนี้คือนาข้าวสำหรับปี น่าจะเป็นข้าวของปี ต้นปี68แล้วกันนะครับเราจะเก็บเกี่ยวนะฮะนี่ เราปลูกปี67ปี68เราเก็บเกี่ยวนะฮะนี่ฮะ อันนี้คือนาข้าวนะครับเป็นนาข้าวแบบ ไม่ใช่นาดำนะครับเป็นนาแบบ จ้างเขาหยอดให้นะฮะสภาพก็เขียวขจีมากเลยนะฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆชม อันนี้ต้นฝรั่งเมื่อปีที่แล้วที่เรากินโอ้โหต้นนี้แค่ต้นเดียวนะครับ ก็ประมาณ 40-50 ลูกเลยนะครับ ปีที่แล้ว อันนี้ผมทำสาวใหม่แล้วก็เพื่อที่จะ เสียบยอดออกนะครับ เอาไปปลูกอีกที่อื่นนะฮะ ดูสภาพน้องสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็อันนี้คือต้นอะไรนะมันปูป่ะครับแต่ตั้งแต่ที่มีเพื่อนๆในเอามาคอมเมนต์นะครับว่ากินได้นะครับ ก็ลองเอาไปกินดูนะครับ แต่มันฝาดๆมันฝาดกลิ่นมันฝาดๆเราอาจจะไม่ชินนะครับ แต่ว่าผมเคยไปถามคุณตาที่มาจากภาคใต้เขาบอกว่าอร่อยอร่อยแต่ว่าสำหรับผมแล้วยังอาจจะยังไม่ชินนะฮะเดี๋ยวถ้าในอนาคต ถ้ากินแล้วชินเดี๋ยวผมจะมาบอกนะ <chuckles> บอกตรงว่าผมไม่ชินจริงๆนะครับแต่คือ ทีนี้คนบอกว่าอร่อยแต่ว่าทำไมผมว่า สำหรับผมก็คือมันรู้สึกมันฝาดๆอะไรไงไม่รู้นะครับ อ่ะไปเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมต่อนะฮะ อันนี้คือจะเป็นรกรกมากนะครับ อันนี้เป็นป่าพุทรานะ พุทราไอ้หิมะเบอร์10ไอ้นะน้ำนมกับหิมะเบอร์12 13ป่ะครับผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมา อันนี้เราแต่งทำสาวแล้วนะครับ น้องๆก็เริ่ม ออกดอกกันสำหรับปีรอบต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาห่อไว้ต้นละ 4-5 ต้นละ 10-20 ลูกพอนะครับแล้วไม่เยอะเหมือนปีที่แล้ว ปีที่แล้วห่อต้นเป็นร้อยเลยนะครับ ลูกเล็กๆนะครับ ปีนี้เราจะปล่อยให้มันลูกใหญ่ๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมก็ขอ อัปเดตสวน เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ